สวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ นี่ พอดีบ้านเรานะคะ ฝนตกค่ะ โห บอนสีนี่ชอบฝนนะคะ แต่ว่าตกแค่วันเดียวค่ะ แล้วก็หยุดไปอีกสองวัน เราก็เลยไม่ได้รดน้ำประมาณสี่วันแล้วค่ะ ดินเขายังชื้นอยู่เลย เราก็ไม่รดนะ ก็ปล่อยเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาชอบร้อนชื้น เนี่ย พออากาศชื้นๆเขาจะงามค่ะ ใบเขาจะใหญ่ นี่บอนเลี้ยงธรรมชาตินะคะ ใบสวยงามใบใหญ่ค่ะ แล้วก็ก็จะมีใบแหว่งด้วยนะคะ เราเลี้ยงธรรมชาติ นี่ค่ะ ใบเขาก็จะเต่งตึงค่ะ ได้ฝนนะคะ ดูมือเรากับใบบอนนะคะ นี่ โอ้โห ไก่ฝรั่งเรานะคะ เป็นดงเลยค่ะ นี่คือบอนธรรมชาตินะคะ เขาจะเป็นกอใหญ่ค่ะ ไม่ต้องค้ำ ก้านสูง ก้านแข็งแรงค่ะ บางครั้งเนี่ยเราถ้ามาคอยค้ำใบอยู่ก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นนะคะ ก้านบอนเขาเยอะขนาดนี้นะคะ มาคอยค้ำทีละใบทีละใบคือ คือเราต้องทำอย่างอื่นด้วยอ่ะ เราไม่ได้ใช่แค่มาเลี้ยงต้นไม้อย่างเดียว เราก็เลยถนัดทางบอนเลี้ยงธรรมชาตินะคะ ก็มีตู้อบอยู่ตู้หนึ่งสำหรับอบบอนเบบีเพิ่งผ่าหัวหรือว่าบอนสีที่ยังไม่แข็งแรงนะคะ เราก็จะใช้เป็นตู้อบค่ะ พอเขาแข็งแรงดีเราก็ออกธรรมชาติอย่างเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็มีใบต้นกล้วยด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งใบกล้วยออกค่ะ มันบังค่ะ ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆก่อนนะคะ เราก็รอยามว่าง ค่อยมาทำ อันนี้ถ่ายให้ดูสวยๆ นี่ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ ใบกล้วยออกก่อนจะได้ดูชัดๆนะคะ นี่ถ้ามีไม่มีใบกล้วยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ โอ้โห งามแท้ๆ นี่ค่ะ โอ้ย สาวน้อยปะแป้งเราเป็นดงสวยเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ นี่ค่ะ เราเลี้ยงธรรมชาติแดดลำไรนะคะ บอนสีไม่ชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีสแลนนะคะ บ้านเราธรรมชาติจริงๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ธรรมชาติแบบไหน นี่นี่นี่ ถ้าเจอใบเหลืองอย่างนี้แนะนำให้ตัดทิ้งนะคะ มันเป็นโรคค่ะ ในระหว่างการทำคลิปเราเจออะไรก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะลำไร ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศของเขาแบบนี้ค่ะ เขาชอบ ชอบอึมครึมคึมคึมนี่ ตอนนี้เราก็ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ สี่วัน คิดถึงบอนสีเลยเดินมาดูค่ะ กลางวันไม่ได้อยู่บ้านค่ะ อยู่แต่ตอนหัวค่ำนะคะ กลับมาก็ไม่มีเวลาตัดแต่งกิ่ง ต้องคอยดูแลนะคะ เนี่ยต้นไม้พวกนี้มันบังหมด นี่ให้ดูนะคะ ห่อเงินห่อทองค่ะ เราแยกออกมาสวยไหมคะ นี่บางคนเรียกเศียรพญานาคนะคะ แล้วนี่ก็คือเลมอนลามค่ะ แยกออกมาใกล้จะเดือนแล้วค่ะ พอดีกอใหญ่มันแน่น เราก็เลยใส่แก้วเอาไว้นะคะ ยังอยู่ค่ะ มีเวลาเมื่อไหร่เราค่อยไปจัดสวนค่ะ ยังอยู่ในแก้ว แก้วใบนิดเดียวเองนะ แก้วกาแฟเนี่ย เขาก็อยู่ได้เนี่ย ลำต้นเขาโต ตอนแรกคืบเดียวเอง บางต้นก็คืบกว่าๆ ตอนนี้สูงเป็นเมตรแล้วค่ะ แต่จะให้ดีต้องลงดินนะคะ เขาถึงจะใบใหญ่ นี่ ฮงเฮาเรากำลังโตค่ะ ใบเขายังเล็กอยู่นะคะ ปกติฮงเฮาจะใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวรอให้เขาโตอีกนิดนึง นี่กวนอิมเต็มวัยแล้วค่ะ ขึ้นกอ ไม่ต้องใช้ เอ็มร้อยกะปิหรืออะไรนะคะ กวนอิมเขาเป็นกออยู่แล้วค่ะ เราใส่ใส่แค่ปุ๋ยออสโมโคสสูตร สิบสาม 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 สูตรเสมอ สามเดือนใส่ครั้งหนึ่งค่ะ ตัวนี้ดีค่ะ ใส่ถูกกับบอนสีดีนะคะ ต้นไม่เน่าค่ะ ใส่ได้เลย ปุ๋ยออสโมโคสเนี่ย แล้วใครที่ไม่มีเวลาทำงานใช้ตัวนี้จะดีค่ะ เพราะว่าสามเดือนใส่ครั้งหนึ่ง นี่ นางไหมค่ะ กำลังโตค่ะ ยังไม่เต็มที่ ที่เห็นเป็นไม้นี่ไม่ใช่ไม้ค้ำนะคะ ไม้เขี่ยหนอน นี่ค่ะ ฮกหลง โอ้ ยังมีอีกเยอะค่ะ เพื่อนๆที่ตามดูคลิปเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ การเจริญเติบโตของเขาเนาะ นี่ค่ะ พาดูอีก ไก่แก้วตัวงามค่ะ จับรวมใส่กระถางเลยค่ะ กระถางหกนิ้ว หลายต้นอยู่นะคะ เราก็รอกระถางใบใหญ่ จะได้ย้ายค่ะ ไม่งั้นเขาก็ต้นเล็กอยู่อย่างนี้ ใครที่มีกระถางใบเล็กแล้วบอนไม่โตนะคะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ หนึ่งดิน สองก็คือกระถางมันเล็กไปนะคะ ต้องขยายกระถางแล้วก็เปลี่ยนดิน ใช้ดินใบก้ามปูหมักนะคะ ใบก้ามปูล้วนๆเนี่ยเอาไปหมักจนเปื่อยแล้วมาใช้ค่ะของเรา ไม่ใช่ดินเจ็ดถุงร้อยนะ นี่ สวยๆเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็ไก่อีก ลูกไก่ ลูกเจี๊ยบ ตะปุ่มตะป่ำ ลายเขาแปลกนะ เราชอบชอบนะ ผ่านทีไรเราก็ จะมองว่า เอ้ย มันแปลกอะ อันเนี้ย นี่ นี่ค่ะ เพื่อนๆถามมาสนใจบอน อันนี้นะคะ บอนใบหอก ให้ดูลายใบชัดๆนะ ในเมื่อถามมาแล้วเราก็จะซูมให้ดูใกล้ๆเลย นี่ค่ะ มีสีชมพู สีขาว สีเขียว นะคะ ลายเขาจะเป็นศิลปะหน่อยนะ สีจะเข้มจะอ่อนก็ขึ้นอยู่กับแสงนะคะ ขยับไปแต่ละที่นี่สีแตกต่างกันไปค่ะ เจอแสงเยอะๆนี่เขาจะออกสีที่เข้ม แต่ไม่ชอบแดดร้อยนะ บอกก่อนบอนสีเนี่ย นี่พันดาว เห็นไหมคะ บอนธรรมชาติ นี่แก้วกานดาค่ะ บางครั้งเขาก็ออกเป็นสีชมพูนะ บางครั้งก็ออกเป็นสีเลือดหมูก็แล้วแต่แสงแล้วแต่อารมณ์ของเขานะคะ บอนสี เจอแสงอ่อนแสงเข้ม หน้าฝนหน้าร้อนก็สีก็จะ เฉดสีก็จะเปลี่ยนไปนะคะ มีเข้มมีอ่อนให้เราดู เหลืองกันตนาค่ะนี้ นี่นะคะ ใครเล่นบอนสีนะ ควรจะมีหลายหลากสี ของเรามีบอนเขียวบอนเหลืองบอนแดงชมพูอะไรมีครบค่ะ นี่เวลามองไปก็จะมีหลายโทนค่ะ นี่เห็นไหมคะ มองรวมๆ แล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน โอ้โห นี่ ที่เรานำเสนอ ชมพูหวานแหวว หวานเจี๊ยบ ยกใบเลยค่ะนี่ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เราเอาไป เสียบไว้เฉยๆ ไม่รู้บอนสีชนิดไหนไปฝากกระถางเอาไว้ แหมบดบังชมพูนี่หมดเลย อ่ะ ขยับนิดนึงนะเธอ บังออร่าเขา นี่ กระดูกก็ชมพูกลมกลืนไปทั้งใบเลยค่ะ ชมพูชมพู นี่ค่ะ แต่ถ้าฝนตกทุกวันเราก็ว่าไม่ดีนะ พอดีบ้านเราฝนมันไม่ค่อยตก ตกวันหนึ่งก็เว้นไปอีกสามวันแบบเนี้ย บอนสีก็เลยงาม ถ้าตกทุกวันเราว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะแฉะเกิน ขึ้นอยู่กับบรรยากาศแต่ภูมิภาคนะคะ เราอยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ฝนไม่ค่อยชุกเท่าไหร่ นี่ค่ะ ใหญ่ไหมล่ะ ดูเพื่อนๆ ปกติไก่ฝรั่งเขาไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ ใบก้ามปูหมักค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดินใบก้ามปูนะ เป็นใบก้ามปูล้วนหมักจนเปื่อย แล้วก็มาใช้กับปุ๋ยออสโมโคสเท่านั้นนะ ดงนี้ไม่มี เอ็มร้อย ผงชูรสเราไม่ใช้นะคะ เราไม่แนะนำอีกต่างหากผงชูรสกับบอนสีต้นเล็กเบบียิ่งไม่เข้ากันเลย เนี่ย เลี้ยงแบบง่ายๆ ไม่มีเวลาก็เลี้ยงได้ ไม่ได้อะไรมากมายค่ะ ปล่อยอยู่กับธรรมชาติเขาจะโตเอง ยิ่งเราไปอะไรนะ ประคบประหงมดูแลมากโรคก็เยอะค่ะ นี่สวยไหมคะ บอนธรรมชาติ พอได้ฝนต้นใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ ใครดูคลิปครั้งที่แล้วไปจำได้ไหมคะ หงสุวรรณเนี่ย ใบนี่ทะลุมาฝั่งนี้แล้วค่ะ จะไปหาเพื่อนบ้านแล้ว นี่รั้วเราอยู่ตรงนี้นะคะ ใบใหญ่ใหญ่ โอ้ เนี่ยค่ะ ใหญ่ไหมล่ะ เพื่อนๆสงสัยว่าเราซื้อดินใบก้ามปูที่ไหนก็ตามร้านขายดินเนี่ยแหละค่ะ ถามพ่อค้าแม่ค้านะคะ เอาใบก้ามปูล้วน แล้วเราก็ซื้อมาทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวเขาจะย่อยตัวเอง ทิ้งไว้ในกระสอบละค่ะ สามเดือนเปิดดูอีกทีนึง เขาจะย่อยตัวเองนะคะ พวกนี้มีจุลินทรีย์ มีแบคทีเรียต่างๆอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรค่ะ เราปลูกต้นไม้เราไม่ได้เหนื่อยมากนะ เราปลูกแบบมีความสุขอะซื้อใบก้ามปูมาเยอะๆ แล้วก็มากองทิ้งไว้ในกระสอบ วางทิ้งไว้ในกระสอบแหละค่ะ ไม่ต้องเทออก แล้วก็เอามาปลูกเลย ใครไม่รู้ก็ไปใส่ขี้วัวหมักกอง คุกไปคุกมา คือมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นอะเราไม่ได้คุกอะไรเลยค่ะ ธรรมชาติเขาจะจัดสรรย่อยในตัวเขาเอง นี่เห็นไหมคะ ใบก้ามปู นี่ บางครั้งนะคะ การปลูกต้นไม้คนมองว่า เอ้ย มันวุ่นวายเนาะ ต้องใช้สูตรนั้นสูตรนี้ ไม่เห็นต้องใช้อะไรเลย <laughs> สูตรดินเนี่ยแหละค่ะ ดินดี แสงได้ แสงต้องแบบตามที่เขาชอบอะ ถ้ารู้ใจเขานะ น้ำ ดิน แสง สามอย่างเนี้ยหลักๆเลย แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคส นี่ นั่นนะคะ ชายชนหลบไว้ข้างในน่ะ เห็นไหมคะ เขาก็แอบอยู่ค่ะ แอบสวยอยู่ด้านในเลย ตอนแรกไม่สวยค่ะ พอเอามาไว้ข้างนอกไม่สวยขี้เหร่เราก็เลย เอ้ย เอาไปอยู่ข้างในแล้วกัน ไม่สวย หลบไปเลยไม่สวย ประมาณนี้อารมณ์ เอาไปให้พ้นสายตา อยู่ๆมาประมาณสองเดือนค่ะ จะถึงสองเดือนหรือเปล่าเนี่ย หลบมาเนี่ย ดู สงสัยต้องเอาออกมาข้างนอกแล้วค่ะ เอามาเฉิดฉายหน้าบ้าน เนี่ย ธรรมชาติเนี่ย เราย้ายไปย้ายมาจนเจอมุมที่เขาชอบอะ อยู่มุมเดิมไม่สวย พอย้ายปุ๊บสวยเลย นี่ค่ะ นี่ใบสวยเลยไหมคะ แดง นี่ค่ะ อยู่ในซอกข้างรั้วนี่นะคะ แล้วก็มีต้นนู้นต้นนี้บังแสงลำไรอ่ะให้ดูด้านบนค่ะ นี่เขาอยู่สภาพแบบนี้ นี่แสงลำไรใต้ต้นหมากต้นมะม่วง เนี่ยค่ะ เดิมไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ย้าย ย้ายจนเจอมุมที่เขาชอบเหมาะกับเขาอะ นี่ เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละต้นนะคะ บอนสีเขาชอบแสงไม่เท่ากันนะ จะบอกไว้ก่อนนะคะ อย่าคิดว่าทุกต้นจะชอบเท่ากัน การที่เราย้ายกระถางย้ายที่วางบ่อยๆ เราจะรู้เองแหละว่าต้นไหนชอบแบบไหน แล้วแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันด้วยอากาศร้อนชื้น บางที่ก็ฝนตกบ่อย บางที่ก็ไม่ค่อยตก นะ เพื่อนๆแต่ละคนก็ต้องศึกษาเอาเองนะคะ นี่ ศึกษาภูมิศาสตร์บ้านตัวเอง ภาคเหนือหนาวก็จะลำบากหน่อยเนาะ เพราะบอนสีไม่ชอบไม่ชอบอากาศหนาวอะ พอหนาวจะพักหัว อยู่ใต้อยู่อีสานอยู่ภาคกลางได้ แต่พอภาคเหนือเนี่ย บางทีเขาก็จะมีไม่ใช่ไม่สวยนะ สวยแต่พอหน้าหนาวอะ บอนสีภาคเหนือนะ เห็น เอ่อ ยูทูบเบอร์หลายคนก็บอกมาว่ามันจะพักหัว ในขณะที่ภาคเหนือเขาพักหัว แต่บ้านเราไม่ได้พักค่ะ พักก็จะมีไม่กี่ต้น นี่คือความแตกต่าง เอานะคะ วันนี้เราก็จบคลิปเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราก็ต้อง ไปธุระต่อค่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะ แก้เหงากันไปนะ คลิปเราก็ไม่ได้มีอะไรมาก ในคลิปเราจะบอกเออว่าเราปลูกแบบไหนยังไงใช้ดินอะไรปุ๋ยอะไรนะคะ ก็มีทั้งสาระแล้วก็ไร้สาระปนกันไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ เราจะถ่ายให้ดู เอ่อการเจริญเติบโตของบอนสีเหล่านี้นะคะ นี่ว่าเขาสวยแค่ไหน อุ้ยตายแล้ว กรอกเกตเรานะคะ กลางใบแล้วค่ะ เหลืองอลามเลยจ้ะใบนี้ นี่ว่าจะไปก็ไม่ได้ไปสักที จะจบคลิปก็ไม่ได้จบค่ะ มาเจอต้นนี้ชะงักอีกแล้ว นี่ค่ะ กรอกเกตค่ะ เจนไหนไม่รู้จำไม่ได้ค่ะ โอ้โห ส่วนใบสีเขียวก็เขียวเขียวนะ เขียวจนแบบ ไม่รู้จะเขียวอะไรเขียวเข้มอ่ะ แล้วก็ตัดด้วยจุดเม็ดสีแดงสีชมพูเนี่ย นี่ แล้วก็แถบนี้ตัดเหลืองอีก โอ้โห มาตัดขาว ลงตัวมากเลยต้นนี้ เอาไปเถอะ เรา มีธุระต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาถ่ายดูใหม่นะ เราต้องไปก่อน เราก็เพลิดเพลินจนเพลินจริงเลย อันนี้เจอนางไหมอีกแล้ว ทำไมใบมันใหญ่อย่างนี้ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ โอ้โห การที่เราไม่ได้มาเดินดูบอนของเรา เพียงไม่กี่วันนี่บอนเราโตขนาดนี้เลยหรือ ตายแล้วชายชน เอ้าพอดีไม่ต้องลงคลิปกัน นู่นใบแดงเลย อ้าว พระนครเราฝังหัวไว้งอกค่ะ นี่พระนครเรา พอดีเขาล้มนะคะ หมายถึงว่าเขายุบตัวไปอ่ะ แล้วเหลือแต่หัวเราก็ขุดหัวมาฝังไว้ตรงนี้ค่ะ จนเราลืมไปแล้วนะว่าตรงนี้มีพระนครนี่ กี่วันเนี่ยโผล่ขึ้นมาไวมากเลยสี่วัน โอ้โห เดี๋ยวไปถ่ายใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย